นี่เขายังทำวิธี ช่อฉนคือนึกจะจับเรานึกจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นประเทศนี้ไม่ว่าเราจะกลัวหรือไม่กลัว เขาก็ไม่ใช่คนดี มีทางเดียวก็คือเราต้องไม่กลัวเท่านั้น
มิใช่อภิชนคนชั้นฟ้า ครุยที่สวมนั้นมาจากภาษี รถที่ขี่เงินใครให้หรูหรา ข้าวที่กินดินที่ย่ำบ้านงามตา ล้วนแต่เงินของมหาประชาชน
ทุกอย่างที่วางแผนไว้ก็เหมือนเดิมนะครับการเคลื่อนไหวตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับแล้วก็น่าจะมีการขยับในอีกหลายเรื่องนะครับซึ่ง ภายในเดือนนี้ที่แน่ๆก็คือวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยจะมีการชุมนุมใหญ่นะครับซึ่งพวกเราก็จะไปร่วมแน่นอนครับ
นานวันนานวันเราจะเห็นละเป็นคนกลุ่มเดียวกัน นะครับเราจะเห็นมากขึ้นมากขึ้นเราเห็นแล้วว่า กลุ่มที่สนับสนุนเสื้อแดงกลุ่มพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองตอนนี้ก็มารวมอยู่ที่เดียวกันและผมเคยบอกเสมอไอ้พรรคสีส้มกับพรรคสีแดงกันพรรคเดียวกันเจ้าของคนเดียวกันนี่คงชัดนะแต่เขาเปลี่ยนตัวละครเล่น นะครับแค่นั้นเองนะครับให้เห็น เห็นแบ่งกลุ่มออกมาให้คนรุ่นใหม่ เด็กจึงเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะฮะคอยดูแล้วกันนะฮะการเมืองมันค่อยๆโผล่มาโผล่มาโผล่มานะนั่นคือสิ่งแรกเอาละในเชิงวิชาการในเชิงการสังเคราะห์ นะครับในเชิงการสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไว้แล้ว กลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาใช้เนี่ย เขาใช้หลักการผสมผสานเขาวางกลยุทธ์แต่ละอันเนี่ยไปชูป้ายชูป้ายพ่ายคนตายคนนั้นตายไปแล้วคนนี้ตายไปแล้วนะฮะ โกตีตายโกตีเป็นใครฮะโกตีเป็นผู้ก่อการร้ายข้อหากบฏที่หลบหนีแล้วก็เป็นกองกำลังติดอาวุธคนเหล่านี้เห็นชัดว่าเป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดงโกตีเป็นใครที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกชูป้ายโกตีนะครับ ก็เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็เป็นขบวนการล้มเจ้ามันเห็นชัดเจนว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นที่เป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับที่หุ้นส่วนโหวตกันมาก็คือเรื่องของการบีบ ให้มีการปล่อย นะครับอานนท์นะครับแล้วก็ไม้ นะฮะแล้วก็มีการขู่ที่จะมีการบุกทำเนียบรัฐบาล นะก่อนหน้านั้นก็มีการไปล้อม นะครับที่เรือนจำมีการ ปราศัย โจมตี รัฐบาลอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพแล้วก็ยาวนะไปถึงตุลาการ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นถึงขั้นมีการทุบศาลนะที่บริเวณเรือนจำ
รุมอ่ะประกาศว่าวันที่สิบสองสิงหาเจอกันสวนลุม โอ้ผมตบ เท้าฉาดเลยว่ามันต้องอย่างนี้ คือนี่เป็นการรุกพลาด และผมก็ทายเลยว่าไม่ไปหรอก มันต้องอย่างนี้ครับการต่อสู้ต้องมีแหมผมก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้นะ มันต้องมีอะไรอย่างหนึ่งอ่ะแต่แต่การจะทำอย่างนี้ได้ มวลชนต้องตามทัน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเสีย นะคือจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เราโดนรุกเนี่ยเนี่ยเราโดนถ่ายรูปโดนเช็คประวัติโดนอะไรเดี๋ยวส่งไปให้เจ้านายนี่นั่นโน่น คือจริงๆแค่แค่แค่เขาทำตามตามหน้าที่เนี่ยเราก็โดนจับอยู่แล้วนี่เขายังทำวิธี ช่อฉนคือนึกจะจับเรานึกจะทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่างอ่ะเพราะฉะนั้นประเทศนี้ไม่ว่าเราจะกลัวหรือไม่กลัว เขาก็ไม่ใช่คนดี มีทางเดียวก็คือเราต้องไม่กลัวเท่านั้น ทางเดียวจริงๆ ผมไม่เคยประกาศว่าเราจะแพ้หรือยอมแพ้เลย ก็ต่อให้เราตายตรงนี้ก็ขอให้เราได้สู้ จะไม่มีคำว่าแพ้จากปากพวกเรา นี่เป็นปณิธานของของกลุ่มเราเลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปประกาศกับใครนะอันนี้ผมมาประกาศแทนพวกเราและกับเพื่อนๆกลุ่มคนวันเสาร์ นะว่าว่าเราไม่ต้องไปบอกใครว่า ว่าเราจะชนะเมื่อไหร่ แต่เราไม่เคยบอกว่าเราจะแพ้เท่านั้นเอง เราขอแค่ชนะครั้งเดียว แปดสิบเก้าสิบปีที่ผ่านมาบรรพบุรุษของเราจะแพ้ไปกี่ครั้งไม่เป็นไร หน้าที่ของเราคือชนะแค่หนเดียว ขอหนเดียวเอง
มันไม่ใช่เพราะว่าประชากรประเทศเราหรือว่าพี่ๆตำรวจหรือว่าพวกผมที่เป็นประชาชนมันด้อยคุณภาพเลย เพียงแต่ระบบระบอบที่มันครอบงำที่มันบังคับใช้กับพวกเราในตอนนี้เนี่ย มันไม่เอื้ออำนวย ที่จะแสดงศักยภาพของพวกเรา ไม่เอื้ออำนวยให้ประชาชนแสดงสิทธิและเสรีภาพของพวกเรา สิ่งที่เรามาเรียกร้องวันนี้ไม่ได้หมิ่นประมาทใคร เรามาพูดเรื่องปกติสามัญธรรมดา ในประเทศที่เขามีประชาธิปไตยแบบ ประชาธิปไตยทั่วๆไปเลยนะครับ ที่เขาพึงมีกัน นี่คือสิ่งที่เราเรียกร้อง นี่คือสิ่งที่เราแสวงหา นะครับ
คือตราชูผู้ชี้เสรีสิทธิ์ คือศาลสถิตยุติธรรมนำสมัย คือหลักประกันประชาธิปไตย มิใช่อภิชนคนชั้นฟ้า ครุยที่สวมนั้นมาจากภาษี รถที่ขี่เงินใครให้หรูหรา ข้าวที่กินดินเที่ยมบ้านงามตา ล้วนแต่เงินของมหาประชาชน มิได้อาวตารมาโปรดสัตว์ แต่เป็นลูกจ้างรัฐมาแต่ต้น ให้อำนาจแล้วอย่าหลงทะนงตน ว่าเป็นคนเหนือคนชี้เป็นตาย เสาหลักต้องเป็นหลักอันศักดิ์สิทธิ์ ใช่ต้องลมเพียงนิดก็ล้มหงาย ยิ่งเสาสูงใจต้องสูงเด่นท้าทาย ใช่ใจง่ายเห็นเงินแล้วโออ ต้องเปิดโลกทัศน์อย่างชัดเจน ใช่ซ่อนเร้นอ่านตำราแต่ในหอ ออกบัลลังก์นั่งเพลินคำเยินยอ เลือกเหล่ากอมากองห้องทำงาน ตุลาการคือหนึ่งอธิปไตย อันเป็นของคนไทยไพร่ชาวบ้าน มิใช่ของใครผู้หนึ่งซึ่งดักดาน แต่เป็นตุลาการประชาชน ฉะนั้นพึงสำนึกมโนทัศน์ ใช่ด้านดัด มืดดับด้วยสับสน เปื้อนราคิน กินสินบาทฆ่าสินบน แล้วแบ่งคนแบ่งชั้นบัญชาชี้ เถิดตุลาการจงคิดอย่างอิสระ รับภาระอันหนักหนาทำหน้าที่ หากรับใช้ใบสั่งดั่งกาลี ตุลาการเช่นนี้อย่ามีเลย
ว่าไม่ไม่ฝากขังเราแล้วนะครับ ก็คือปล่อยเราจาก จาก การฝากขังนะครับ และศาลก็อนุญาตให้ให้ปล่อยตัวนะครับ ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ เป็นกำลังใจนะครับให้กับนักต่อสู้ต่อไป แล้วก็ ทุกคนที่โดนคดีนะครับ ก็จะรู้ว่าไอ้การต่อสู้ของเราเนี่ยมัน มันมีความสำคัญในทุกทุกก้าวย่างทุกก้าวย่างนะครับที่ต่อสู้นะครับไม่ว่าจะเป็นการฝากขังการให้ทนายความยื่นคำคัดค้านการไต่สวนหรือแม้กระทั่งการ ยอมสละเสรีภาพส่วนตัวของตัวเองเนี่ยเพื่อยืนยันในหลักการนะครับซึ่งน่าจะเป็น บทเรียนให้กับผู้ใช้อำนาจในบ้านเมืองนี้นะครับว่าการใช้อำนาจนั้นต้องเป็นไปด้วยความเป็นธรรมนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอขออนุญาตที่ไม่ไม่เอ่ยชื่อไม่เอ่ยองค์กรนะครับ ทุกคนให้ความช่วยเหลือก็ เป็นพระคุณนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราต่อสู้ต่อไปครับ
ครับแล้วหลังจากนี้เราจะมีการเคลื่อนไหวยังไงต่อไป
ทุกอย่างที่วางแผนไว้ก็เหมือนเดิมนะครับการเคลื่อนไหวตามที่เราตั้งเป้าไว้นะครับแล้วก็น่าจะมีการขยับในอีกหลายเรื่องนะครับซึ่ง ภายในเดือนนี้ที่แน่ๆก็คือวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ยจะมีการชุมนุมใหญ่นะครับซึ่งพวกเราก็จะไปร่วมแน่นอนครับ ไหม
แล้วเรายังจะขึ้นเวทีไหมครับวันที่
ขึ้นแน่นอนครับ
ใช่ครับ ครับ ก็ ดีใจครับ ดีใจที่เมื่อกี้ได้รู้ข่าวเขาได้ลงมาเลยนะครับ ก็ดีใจที่ ขอบคุณทางศาลนะครับที่ได้พิจารณานะครับ แล้วก็ให้โอกาสพวกเราสองคนนะครับ ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของพวกเราเองนะครับ แล้วก็ทุกอย่างยังคงเป็นเหมือนเดิม เรายังคงต่อสู้เหมือนเดิม อย่างที่เราบอกไว้เสมอๆว่า ไม่สามารถ ขัง ขังเราได้แค่ตัว ไม่สามารถขังอุดมการณ์และความเป็นนักสู้ของพวกเราได้นะครับ เราก็ยังคงที่จะสู้ต่อไปนะครับ ให้ได้ซึ่งจุดหมายที่เราได้ตั้งเป้าไว้กลับมาเหมือนเดิม
ที่พายัพที่วิภูแถลงครับ
ครับ
ก็ ดูแลกันนะครับภายใต้เงื่อนไขที่เราก็ไม่ได้มีอภิสิทธิ์มากกว่าผู้ต้องขังคนอื่นแล้วก็ไม่ได้ถูกรังแกนะครับก็ เจอสภาพหลายอย่างที่ที่ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะต้องออกไปแล้วก็ร่วมกันแก้ไขด้วยนะครับให้เรือนจำมันเป็นที่ที่ รักษาสิทธิ์ของผู้ต้องขังนะครับซึ่งก็ถือว่าดีครับเป็นเรือนจำที่ที่ดีนะครับ
การเคลื่อนไหวหลังจากนี้เรามีความกังวลว่าจะถูกดำเนินคดี
คดีนี่มาแน่นะครับตราบที่เรายังสู้กับเผด็จการอยู่แต่ผมคิดว่าด้วยกระแสทานประชาธิปไตยที่มันมุ่งหน้าไปอย่างไม่ไม่หยุดเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายแล้วพวกเราจะชนะแล้วก็ชนะร่วมกันด้วยทั้งฝ่ายที่เป็นเผด็จการฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามพวกเราฝ่ายที่ยังไม่เห็นดีเห็นงามกับพวกเราเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเราจะชนะร่วมกันครับ โอเคนะครับ
ตอนนี้รวมคดีความที่ถูกดำเนินคดีไปนี่คือรวมกี่คดีแล้ว
เยอะเยอะครับน่าจะหลายคดีแล้วก็น่าจะมีอีกหลายคดีตราบที่เรายังเคลื่อนไหวอยู่ครับ
แต่ไม่กังวลเหรอคะถ้าศาลมีการดำเนินคดี
ไม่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 ครับผมคิดว่า จะจับปลาลงน้ำมันต้องเปียกธรรมดาครับ
การชุมนุมประท้วงตอนนี้กำลังเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องและก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการก็ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา นะครับกลยุทธ์ทางการเมืองนะที่ฝ่ายต่อต้านกำลังเดินอยู่ตัวละครต่างๆก็เริ่มเห็นเริ่มเห็นเหลือสองตัวสุดท้าย นะครับที่หน้าไพ่เปิดมาไม่หมด นะก็คือไอ้แมวและเจ๊สมพรเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่มาที่เหลือก็มาเกลี้ยงแล้วประชาชนเห็นละ เห็นชัดเจนว่าม็อบนั้นเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองสองพรรคการเมือง นะครับล่าสุดก็จะไปทำการประกันตัวแล้วก็เห็นชัดเจนฮะ ล่าสุดนี่ก็กาดที่ชื่อว่าสมบัติซึ่งเป็นแกนนำชายชุดดำนะครับก็ประกาศรับสมัครกาดเพื่อทำการคุ้มครองประชาชนปลดแอก ก็เห็นชัดเจนนะเป็นชายชุดดำที่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายถูกจับเรื่องอาวุธ นะครับเป็นหัวหน้ากาดตอนนี้ก็รับสมัครกาดเพื่อไปทำการคุ้มครองฮะชายคนดังกล่าวฮะก็เคยไปปรากฏ ตัว อยู่กับธนาธรอยู่กับยิ่งลักษณ์อยู่กับแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงคราวนี้ก็มาปรากฏตัว ที่ม็อบปลดแอกนะจะเป็นแกนนำในการระดำมาระดมคนเป็นชายชุดดงชุดดำอะไรเกิดขึ้น นะครับตอนนี้เราได้เห็นเชิงประจักษ์ในเชิงสถานการณ์ทางการเมืองมากขึ้น นะครับเอาละสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์เขาเรียกว่าหลัก นะครับถ้าวิเคราะห์ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนนี้ล่าสุดตำรวจนะครับก็มีการ ไม่ขอฝากขังผู้ต้องหา นะครับศาลก็มีคำสั่งปล่อยตัว ผู้ต้องหาทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นอานนท์ไหมออกมาเพราะว่า ตำรวจไม่ขอฝากขังแล้วนะไม่ขอฝากขังปุ๊บศาลก็มีคำสั่งก็ให้ปล่อยตัว นะครับสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ทางการเมือง จากประเด็นนี้เราได้เห็นอะไรประการแรก นะครับการชุมนุมของ กลุ่มคนนะ ที่เรียกว่าประชาชนปลดแอกขึ้นมาเราเห็นชัดเจนว่าหนึ่งเป็นคนกลุ่มเดียวกับกลุ่มคนเสื้อแดง เราเห็นชัดละเป็นคนกลุ่มเดียวกัน เกี่ยวข้องกับนอกจากชายเป็นกลุ่มคนเสื้อแดงเกี่ยวข้องกับชายชุดดำด้วยคนกลุ่มเดียวกันผมบอกไงนานวันนานวันเราจะเห็นละเป็นคนกลุ่มเดียวกัน นะครับเราจะเห็นมากขึ้นมากขึ้นเราเห็นแล้วว่า กลุ่มที่สนับสนุนเสื้อแดงกลุ่มพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองตอนนี้ก็มารวมอยู่ที่เดียวกันและผมเคยบอกเสมอไอ้พรรคสีส้มกับพรรคสีแดงกันพรรคเดียวกันเจ้าของคนเดียวกันนี่คงชัดนะแต่เขาเปลี่ยนตัวละครเล่น นะครับแค่นั้นเองนะครับให้เห็น เห็นแบ่งกลุ่มออกมาให้คนรุ่นใหม่ เด็กจึงเป็นเครื่องมือทางการเมืองนะฮะคอยดูแล้วกันนะฮะการเมืองมันค่อยๆโผล่มาโผล่มาโผล่มานะนั่นคือสิ่งแรกเอาละในเชิงวิชาการในเชิงการสังเคราะห์ นะครับในเชิงการสังเคราะห์ผมเคยอธิบายไว้แล้ว กลยุทธ์ทางการเมืองที่เขาใช้เนี่ย เขาใช้หลักการผสมผสานเขาวางกลยุทธ์แต่ละอันเนี่ยไปชูป้ายชูป้ายพ่ายคนตายคนนั้นตายไปแล้วคนนี้ตายไปแล้วอ่ะนะฮะ โกตีตายโกตีเป็นใครฮะโกตีเป็นผู้ก่อการร้ายข้อหากบฏที่หลบหนีแล้วก็เป็นกองกำลังติดอาวุธคนเหล่านี้เห็นชัดว่าเป็นคนกลุ่มคนเสื้อแดงโกตีเป็นใครที่กลุ่มเยาวชนปลดแอกชูป้ายโกตีนะครับ ก็เป็นผู้ก่อการร้ายแล้วก็เป็นขบวนการล้มเจ้ามันเห็นชัดเจนว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันที่มีการชูป้ายขึ้นมานะครับแล้วก็เรื่องของสุรชัยแซ่ด่านสุรชัยแซ่ด่านก็เหมือนกัน ที่สำคัญก็คือเป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์โกตีนี่เป็นอะไรฮะเป็นโกตีนี่เป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองผู้ต้องหากบฏ นะครับผู้ต้องหาก่อวินาศกรรมในหลายพื้นที่เป็นกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าชายชุดดำใช้หลักทฤษฎีที่เรียกว่าเลดการ์ด พอกลุ่มปลดแอกยกป้ายพวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเห็นชัดเจนว่าคนกลุ่มเดียวกันไม่พอหลักนี้เรียกว่าอะไร หลักนี้พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยจะใช้ในการปลุกระดมประชาชนเรียกว่ากลยุทธ์การแห่ศพเห็นไหมฮะเมื่อก่อนก็ใช้วิธีการแห่ศพธรรมดาต่อมาก็มาใส่โลงต่อมาก็มาใส่โลงปลอมนะฮะอ้างบอกคนตายต่อมาก็เอาเป็นรูปมาโชว์หาไม่ได้กลยุทธ์การแห่ศพที่เขาใช้อยู่ แล้ว เรื่องการไปชุมนุม นะครับที่ศาลไปชุมนุมที่ เรือนจำ เรียกร้องให้มีการปล่อยอานนท์เรียกร้องให้มีการปล่อยไม้อรยองเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น หลักนี้เรียกว่าอะไร หลักนี้ก็เป็นหลักที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยสิบสี่ตุลา นะครับ หนึ่งหนึ่งหก นะครับก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นักศึกษาถูกจับถูกจับไปเรียกร้องรัฐบาลก็สั่งปล่อยแต่ตอนนั้นรัฐบาลกับศาลรวมอยู่ก้อนเดียวกันเพราะศาลต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของรัฐบาลแต่ตอนนี้ศาลกลายเป็นองค์กรอิสระ แต่ตอนนี้ ที่มีการปล่อยตัวผู้ต้องหา นะครับเพราะรัฐบาลเนี่ย ปลดปล่อยเงื่อนไข <coughs> ถอดเงื่อนไขก็ถอดสลักการเมือง นะครับผมได้เคยเรียนไว้ฮะจับปล่อยจับปล่อย นะครับรุ้งแกนนำกลุ่ม ประชาชนปลดแอกก็บอกว่าที่ไปชุมนุม ที่บริเวณเรือนจำก็มีหนังสือเป็นทางการมาแจ้งว่าเนี่ยคุณไปชุมนุมโดยไม่ขออนุญาตคุณไปชุมนุมโดยไม่ขออนุญาต มาทุกวันโดนหนังสือเตือนแล้วก็โดนหมายทุกวันนะครับส่วนแกนนำไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็น อะไรนะฮะ ไผ่ดาวดงดาวดินอะไรอย่างเงี้ยนะก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาไปทั่วไม่ว่าจะเป็นลำปางไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นสุดท้ายพรรคการเมืองอย่าง พรรคสีส้มก็ไปทำการประกันตัวนะครับในขณะที่พรรคไอ้แมวก็เริ่มให้เด็ก เป็นกันชนเผชิญหน้า นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นแล้วก็ปักธงไว้วันที่สิบเก้ากันยายนนะฮะในการเคลื่อนไหวของกลุ่มประชาชนที่เรียกว่ากลุ่มประชาชนปลดแอกแลที่เห็นก็คือว่ามีชายเรียกว่าชายชุดดำรับสมัครกาด นะเราเห็นชัดเจนขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจากนี้ไปการเมืองจะเป็นยังไงนะฮะการเมืองจะหนักนะที่เขาบอกว่าจะบีบไปบุกที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับก็เพราะว่าหลักที่ผมเคยบอกว่าไงเดี๋ยวก็บุกทำเนียบไปบุกที่ประชุมไปบุกเรือนจำไปบุกที่สภาผู้แทนราษฎรก็ยังบุกอยู่แค่เนี้ย แต่ผมบอกล่วงหน้าเดี๋ยวก็ไปจะไปทำเนียบพอจะไปทำเนียบรัฐบาลก็ปลด ถอดสลัก ก็ไม่มีเงื่อนไขบุกอะไรทำลงทำเนียบ อย่างไรก็ตามทั้งไม้ทั้งอานนท์ศาลให้ทำการประกันตัวนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าต้องเพิ่มเงินประกันตัว ทั้งอานนท์และไม้ไม่ยอม นะครับทำการประกันตัวบอกว่าจะติดคุกเพื่อที่จะปลุกระดมประชาชนให้เพิ่มมากขึ้นนะ หุ้นส่วนจำสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดีนะฮะดูดูการเมืองนะคุณดูปรากฏการณ์สิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดีและจดจำสิ่งเหล่านี้ไว้ การเมืองมันมีเวลาของมัน นะฮะมีคนถามมันตอนนี้มันจะเกิดการรัฐประหารหรือเปล่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลมันสุกงอมแล้ว ไม่จริง ไม่จริงนะ ใครคิดว่ากำลังเข้าสู่กระบวนการสุกงอมเข้าสู่กระบวนการเปลี่ยนแปลงไม่จริงคุณไปย้อนดูประวัติศาสตร์ดิ ประวัติศาสตร์จะมาตัวบ่งชี้ให้เราได้เลย ม็อบชุมนุมใหญ่ผมบอกเอาล้านคน ชุมนุมวันนี้เลยล้านคน ชุมนุมไปเลยสิบวันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไหมก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนรัฐบาลไหมไม่เปลี่ยนรัฐบาลถึงแม้ว่า ชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นลาออกมันเห็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ถึงแม้ว่าที่มาลีเกิดการรัฐประหารประธานมาลีหนีไปอยู่ที่ดูไบ แล้วก็อีกประเทศหนึ่งกำลังเกิดการชุมนุมประท้วงคนชุมนุมเป็นแสนคนก็ยังไม่ลาออกรัสเซียให้การสนับสนุนอยู่ สิ่งเหล่านี้เราจะได้เห็นเชิงประจักษ์ มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น หากไปย้อนดูประวัติศาสตร์ทางการเมืองการชุมนุมเนี่ยการต่อต้านมันแค่การก่อตัวทางการเมืองหน้าไพ่มันยังไม่หมดหรอก มันยังอีกยาวทำไมผมบอกอีกยาว พอชุมนุมประท้วงนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการบุก การขับไล่ การบุกก่อนนะ ขับไล่ นะฮะจลาจล ก่อการร้าย นะฮะหรือการก่อวินาศกรรม นะฮะจากนั้นไปบุกล้อมรัฐมนตรีโน่นนี่นั่นเนี่ย นะครับมันจะต้องเกิด มันยังไม่เกิดเลยอ่ะ พอมันยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองยังไม่ยังไม่มีหรอกไม่มีทาง บอกรถถังออกมาแล้วมันจะเกิดไม่มีทางไม่มีทาง มันไม่มีใครเขาไม่ทำหรอก นะมันไงอะเมื่อวันที่สามที่ผ่านมากันยาบอกมีรถถังออกมาจะเกิดการรัฐประหาร โฆษกของอะไรอะก้าวกงก้าวไกลบอกโอ้ยเนี่ยมันจะเกิดการรัฐประหารแล้วมันจะเป็นยังไงมันไม่มีหรอก ยังไม่ถึงเวลาบอกยังไม่ถึงเวลามันยังไม่เกิดห้าหกประการเลย พอยังไม่เกิดไอ้ห้าหกประการที่ว่าเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหารมันเป็นไปไม่ได้ อย่าไปเชื่อ นะครับที่ผมพูดความจริงนะอย่าไปเชื่อไม่มีหรอก แต่ในระหว่างนี้เราเห็นอะไรเห็นหน้าไพ่ ใครป๊อตไม่ป๊อตเห็นหมดเห็นชัดเจนหมด เห็นหน้าไพ่หมดใครเป็นตัวละครที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลัง เราได้เห็นผู้บงการทั้งนอกในประเทศเราเห็นชัดขึ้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 นเลย จริงหรือไม่จริง วันนี้เราได้เห็นเชิงประจักษ์เห็นอะไรเห็นนักการเมืองพรรคการเมือง เราได้เห็นคนของไอ้แมวเด็กของไอ้แมวเข้าไปเกี่ยวข้อง ทั้งนั้นเลย นะเราได้เห็นว่ามีต่างชาติให้การสนับสนุนเราได้เห็นละ เราได้เห็นว่าชายชุดดำกลุ่มคนเสื้อแดงกับกลุ่มประชาชนปลดแอกเป็นคนกลุ่มเดียวกันเราได้เห็นละ เราได้เห็นว่ากลุ่มประชาชนปลดแอกไปเกี่ยวข้องกับพวกกระบวนการล้มเจ้ากลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มที่เผากรุงเทพมหานครเราได้เห็นแล้ว เห็นหมดหรือยังยัง มันแค่ มันแค่ยังมันแค่แค่เริ่มต้น นะครับ การกดดันการไปล้อมศาล การไปล้อมเรือนจำ การไปล้อมทำเนียบ เราได้เห็นกลยุทธ์ทางการเมืองก็เป็นกลยุทธ์พื้นฐาน ไม่มีอะไร สำหรับผมไม่มีอะไรมันเป็นอย่างนั้นนะ ถึงจุดพีคจะต้องเกิดการแตกหักต้องเปลี่ยนรัฐบาลที่ต้องเอานายกคนนงคนนอกมายังไม่ถึงเวลานั่นนะ นะ ใจเย็นๆมีคนโทรศัพท์มาถามผมเรื่องการรัฐประหารผมก็บอกว่าไม่มีไม่มียังไม่มีบางคนบอกจะมียังไงยังไม่มี นะยืนยันแล้วยังไม่มี มันยังไม่ถึงเวลา นะถ้าเกิดห้าประการนี้ก่อนนะมีการก่อการร้ายก่อวินาศกรรมมีการปะทะกันโอ้ยมันต้องปะทะกันนานไม่ใช่ปะทะวันนี้นะโอ้ยังเกิดรัฐประหารนั่นนี่ยังยังอีกนาน นะการเมืองมันต้องใช้เวลา นะถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์ทางการเมืองแปดสิบเก้าปีคุณจะรู้ทันทีว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง การจลาจลกลางกรุงเทพมหานครก็ไม่เกิดการรัฐประหาร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เผากรุงเทพมหานครก็ไม่มีการรัฐประหาร แค่สองเหตุการณ์เนี่ยถ้าใครเข้าใจลึกซึ้งผมพูดสองตัวเข้าใจทันทีเลย ยังไม่เกิด จะต้องมีนายกคนกลางจะต้องมีนายกยังไม่มีทั้งนั้นนะ รอดูแล้วกันไปให้สุด ไปกันให้สุดเลยเอาให้สุดให้เห็นให้หมด นะ ในเขามีเราในเรามีเขาใครป๊อตไม่ป๊อต ไอตัวละครตัวไหนใครบงการคุณจะได้เห็นประชาชนจะได้เห็นหมด เมื่อเห็นครบหน้าไพ่เมื่อไหร่เมื่อนั้น Big Surprise จะบังเกิด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ต้องทำให้ดี ต้องอยู่ข้างในกรอบ ไม่ยินไม่ยอม น้อมรับที่เกินงาม
ไม่ว่าอย่างไร เพื่อให้ได้ของที่ต้องการขอเพียงได้มา ผิดถูกก็ปล่อยมัน ไม่เป็นไร
จะเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดีทุกความเปลี่ยนแปลงจะต้องไม่มีสิ่งที่แอบแฝงด้วยแรงแห่งร้อนให้หม่นให้มองไม่สดใส จะไม่ยอมให้มี จะขีดจะเขียนเส้นทางเดินทุกเส้นทางที่ต้องเปลี่ยนไป จะขีดจะเขียนด้วยหัวใจด้วยแรงกาย และชีวิตนี้ เพื่อวันพรุ่งนี้ ที่ต้องดีกว่าเก่า
ที่ต้องดีกว่าเก่า
เพื่อวันพรุ่งนี้
เพื่อวันพรุ่งนี้
ที่ต้องดีกว่าเดิม
ที่ต้องดีกว่าเดิม
ต่อให้ต้องท้อ ต้องแพ้ต้องยอมแพ้เรื่องใดในทุกก้าวเดิน ก็พร้อมที่จะเผชิญเพื่อไปถึงปลายทาง เพื่อวันพรุ่งนี้ ก็พร้อมที่จะเผชิญเพื่อไปให้ถึงวัน พรุ่ง
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับและกดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วิหก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ at vihoknews ครับ